ก็ขอกราบสวัสดีเหล่าหนุ่มสาวสายวายทุกคนเข้าสู่ช่อง FUJOSHIZ นะคะ คลิปนี้แอดก็จะขอมารีวิวในส่วนของซีรีส์วายกันบ้าง หลังจากที่ไม่ได้ทำตั้งนานเลย ซึ่งซีรีส์ที่แอดจะนำมาพูดถึงนั้น ถ้าใครตามวายฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยต้องรู้จักเรื่องนี้แน่นอน และเป็นเรื่องที่แอดเนี่ยจะทำคลิปนานแล้วด้วย นั่นก็คือเรื่อง Kieta Hatsukoi หรือชื่อไทยยางลบสื่อรักนั่นเอง ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้โดยเรื่องนี้ก็ถูกดัดแปลงมาจากมังงะวายที่มีชื่อเดียวกัน ซึ่งหลังจากที่เรื่องนี้ฉายแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับนี่ถือว่าดีงามสุดๆ อย่างในบ้านเรานี่ก็แทบจะถูกพูดถึงทุกช่องทางโซเชียลเลย แต่ก่อนจะเริ่มรีวิวนั้น เรามาฟังเรื่องราวชวนจิกหมอนแบบคร่าวๆกันก่อนดีกว่าเนาะ ก็จะเป็นเรื่องราวของน้องอาโอกิ เด็กหนุ่มม.ปลายเจ้าของใบหน้าจิ้มลิ้มน่าเอ็นดู จนปลุกความเป็นมัมหมี่ในตัวกู ชีวิตในโรงเรียนของน้องก็ไม่ได้ต่างอะไรจากนักเรียนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนหรือการทำกิจกรรมต่างๆ หรือแม้กระทั่งการแอบชอบเพื่อนสาวคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงที่อาโอกิแอบชอบเนี่ยมีชื่อว่าฮาชิโมโตะ โดยเราจะขอเรียกว่าฮาชิโมโตะซังตามที่อาโอกิเรียกนะคะด้วยนิสัยใจคอที่เป็นคนดีคนดีและความเอาใจใส่ของฮาชิโมโตะซังเนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยที่อาโอกิของเราจะโดนตกไปง่ายๆ แต่แล้วชีวิตของอาโอกิก็ต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อจู่ๆอาจารย์ก็ให้นักเรียนทั้งห้องเตรียมทำ quiz ย่อย แต่อาโอกิกลับไม่มียางลบกับเขาซะนี่ พอจะไปยืมกับเพื่อนสนิทอย่างอักคุงชายผู้ที่โตมาจะกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกโตเกียวมันจิไคทุยมันคนละเรื่องละเฮ้ยกลับเข้าเรื่องต่อ พอจะไปยืมกับเพื่อนสนิทอย่างอาคุงเขาก็ไม่ให้อีก แกล้งน้องอ่ะ แต่ยังโชคดีที่ฮาชิโมโตะซังมีอีกก้อนให้น้องยืม นี่มันนางฟ้ามาโปรดชัดๆ ลูกกูเกือบต้องใช้น้ำลายถูแทนแล้วไหมล่ะ และเจ้ายางลบก้อนนี้เองที่ทำให้อาโอกิรู้ความลับบางอย่างของฮาชิโมโตะซังเข้า ซึ่งไอยางลบเนี่ยมันมีชื่อของใครบางคนถูกเขียนไว้อยู่ คือที่ญี่ปุ่นน่ะเขาจะมีความเชื่อในหมู่เด็กผู้หญิงก็คือ ถ้าเขียนชื่อคนที่ตัวเองชอบบนยางลบและใช้จนหมดก้อนเนี่ยก็จะสมหวังกับคนคนนั้น และนี่จึงทำให้น้องอาโอกิของเราต้องอกหักตั้งแต่ยังไม่ลงสนามเลย เพราะชื่อบนยางลบมันไม่ใช่ชื่อของน้องนะสิ แต่กลับเป็นชื่อของอีดะคุงเพื่อนร่วมห้องที่นั่งอยู่ข้างหน้าน้องซะงั้น ความซวยยังไม่หมดแค่นี้ ระหว่างที่กำลังจะสอบไอยางลบก้อนนี้ก็ดันทะลึ่งตกลงพื้นใกล้ๆกับโต๊ะของอีดะจนเจ้าตัวต้องก้มลงเก็บให้ ตอนแรกก็เหมือนจะไม่มีอะไร แต่ เอ๊ะ เหมือนเห็นแล้วแวบๆ เดี๋ยวนะ นายเขียนชื่อฉันบนยางลบด้วยเหรอ หรือว่านายแอบชอบฉันอยู่เหรอเนี่ย ก็เฮียละอาโอกิไม่ได้กล่าว แต่ด้วยความที่น้องอาโอกิอยากจะรักษาความลับเพื่อให้เกียรติฮาชิโมโตะซัง จึงต้องจำใจบอกไปว่ายางลบก้อนนั้นเป็นของน้องเอง นั่นก็ยิ่งทำให้อีดะคุงยิ่งมั่นใจไปอีกว่าอีกฝ่ายต้องแอบชอบตัวเองอยู่แน่นอน แล้วหน้าคือแบบหลกชัดเจนมากพ่อ หลกหรือเขินเอาดีๆ หลังจากนั้นในหัวของอีดะคุงก็มีแต่เรื่องของน้องอาโอกิได้แต่คิดและสงสัยว่าตั้งแต่เมื่อไหร่นะที่น้องโดนตัวเองตก พอย้อนนึกไปถึงที่ผ่านๆมา ถึงทั้งคู่จะไม่ได้สนิทกัน แต่พอได้คุยกันแล้วก็กลับเข้ากันได้แบบแปลกๆ พอนึกถึงข้อนี้แล้วก็เก็บอาการเขินไม่อยู่เลยจ้า แค่ยางลบก้อนเดียวก็ทำให้อีดาคุงกลายเป็นคนขี้มโนไปซะแล้ว และระหว่างที่นางกำลังเพ้อถึงน้องอยู่เงียบๆ จู่ๆอาโอกิก็ปรากฏตัวมาให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างอยู่ตรงหน้าอีดาคุงแล้ว ที่น้องมาหาเนี่ยก็เพราะอยากนัดให้ไปเจอกันที่ดาดฟ้าโรงเรียน เพื่อต้องการจะเคลียร์กับเขาเรื่องยางลบนั่นแหละ อาโอกิต้องการให้อีดะคุงลืมเรื่องยางลบไปซะ คือเจตนาน้องเนี่ยก็แค่อยากจะช่วยรักษาความลับให้ฮาชิโมโตะซังอะเนาะ แต่นั่นก็ยิ่งทำให้อีดะมโนหนักกว่าเดิม เขาพยายามจะขอโทษอีกฝ่าย ถ้าการกระทำของตัวเองอาจไปให้ความหวังน้องเข้า ถึงจะพูดไปแบบนั้น แต่อีดะก็แอบรู้สึกแย่อยู่เหมือนกัน ที่ต้องปฏิเสธอาโอกิ แล้วยิ่งมาเห็นอาการของอาโอกิที่ค่อนข้างเศร้า ก็ยิ่งทำตัวไม่ถูก แต่ความจริงที่น้องเศร้าเนี่ยก็เพราะรู้สึกอิจฉาอีดะที่ดูเป็นคนดีจนทำให้ฮาชิโมโตะซังตกหลุมรักได้เท่านั้นเอง หลังจากเหตุการณ์บนดาดฟ้าก็ยิ่งทำให้อีดะคุงเอาแต่คิดถึงอาโอกิจนแทบไม่มีสมาธิทำอะไรเลย เมื่อไม่สามารถทนเก็บความรู้สึกสับสนของตัวเองได้ เขาก็ตัดสินใจนัดอาโอกิไปเจอกันที่ดาดฟ้าอีกครั้ง ตัวอีดะตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยรู้เลยว่าความรักคืออะไร ดังนั้นเขาเลยบอกให้อาโอกิช่วยรอเขาให้คำตอบหน่อยได้ไหม น้องอาโอกิก็คือแบบนี่มึงยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย ตัวน้องที่ตัดสินใจไปแล้วว่าจะรับบทพ่อสื่อให้กับฮาชิโมโตะซังและอีดะคุงก็ทำอะไรไม่ถูกเลยจ้า แค่ยางลบก้อนเดียวก็ทำอีดะคุงของเราเป็นได้ขนาดนี้เลยนะเนี่ย และเรื่องราวรักวุ่นๆระหว่างพวกเขาทั้งสามจะลงเอยแบบไหน ก็สามารถตามดูต่อได้ทางซีรีส์แบบเต็มๆได้เลย ซีรีส์เรื่องนี้ต้องขอชื่นชมอย่างหนึ่งเลยว่า เขาสามารถทำให้พล็อตที่ซ้ำๆกลายเป็นอะไรที่ไม่น่าเบื่อ แถมยังน่าติดตามอีกต่างหาก แล้วบอกเลยว่าเรื่องนี้มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นแบบแรงมาก ถ้าใครเป็นสายดูซีรีส์ญี่ปุ่นก็น่าจะเข้าใจสิ่งที่เราพูดเนาะเขาจะมีการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างตรงไปตรงมา มีการเล่าถึงความรู้สึกของแต่ละตัวละครอย่างชัดเจน นั่นเลยทำให้คนดูอย่างเราๆรู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันคาดเดาได้ง่าย และเป็นอะไรที่ซ้ำๆ แต่เดี๋ยวก่อน จะบอกให้ว่าใต้ความเรียบง่ายตรงนั้นน่ะ มันมีจุดพีคอยู่เว้ย ใครที่คิดว่าเรื่องนี้ท่าทางจะน่าเบื่อ บอกเลยว่าคิดผิดจ้า บทจะหักมุมทีก็ทำเอาเราเป๋ไปเหมือนกัน ตอนที่ดูอยู่แล้วเจอฉากนั้นเข้าไปอ่ะ คือแบบ what the fuck อ้าว เฮ้ย เหรอ ตรงเนี้ยเซอร์ไพรส์เรามากอะอันนี้คือเราไม่เคยอ่านเวอร์ชั่นมังงะมาก่อนนะ ไม่รู้ว่าคนที่ดูแค่ซีรีส์จะมีอาการเหมือนเราหรือเปล่า ซึ่งตรงเนี้ยเราขอชมเลย เพราะมันคือจุดที่เรารู้สึกอยากจะตามดูเรื่องนี้ต่อ มันเป็นความรู้สึกแบบว่า เฮ้ย หลังจากเนี้ยเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรคนดูอีกหรือเปล่าวะ คือเราชอบแนวหักมุมอยู่แล้วไง แล้วอีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ตัวนักแสดงค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่ซีรีส์เรื่องนี้จะกลายเป็นกระแสฮอตฮิตมากๆ ส่วนหนึ่งก็ขอให้เครดิตนักแสดงเลยค่ะ อย่างน้องที่ได้เป็นอาโอกิเนี่ยก็เล่นออกมาได้น่ารักน่าหยิกมาก ดูไปก็คิดว่าตัวเองเป็นมัมหมี่คลอดน้องออกมาเอง ส่วนพระเอกอย่างอีดะก็คือแบบเล่นน้อยแต่มากอะคนเนี้ย มึงดูสายตาเขาสิ แค่มองไม่ถึงวิกูก็เขินแทนอาโอกิแล้วอะแล้วยิ่งมาอยู่ด้วยกันก็คือไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าเหมาะสม เคมีของคู่นี้คือหนึ่งในความดีงามของเรื่องนี้จริงๆ ก็การันตีโดยแฟนมังงะและซีรีส์เลยว่าคาแรคเตอร์ของสองพระนายเหมือนหลุดมาจากมังงะโดยแท้ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบแนวรักในรั้วโรงเรียนแบบละมุนฟินจิกหมอนเบาๆ แต่มีความหักมุมหน่อยๆพอให้ลุ้นก็ไม่ควรพลาดอย่างแรง สามารถรับชม Kieta Hatsukoi หรือยางลบสื่อรักแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Netflix เลยจ้า สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามช่อง FUJOSHIZ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องได้ก่อนใคร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ